Cool Clinic By หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณิน โดยรู้สุขภาพค้นพบพรสวรรค์ด้วย Geneus DNA
หมอเจี๊ยบคะ ทุกเช้าเวลาหนูเดินทางไปทำงานเนี่ย ต้องเจอกับควันรถสารพัดสิ่งเลย อยากรู้ว่าถ้าสูดดมบ่อยๆ จะเป็นอันตรายไหมคะ
ถ้าเราสูดดมบ่อยๆนะคะ เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ เจี๊ยบบอกเลยว่ามลพิษบนท้องถนนเป็นอีกหนึ่งภาวะมลพิษทางอากาศที่เกิดจากควันพิษที่ปล่อยออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์ ซึ่งเป็นควันที่เกิดจากการเผาไหม้น้ำมัน เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ประกอบด้วยสารมากมาย ทั้งก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์และฝุ่นละอองขนาดเล็ก การที่คนเราสูดดมควันเหล่านี้เข้าไปสู่ร่างกายเป็นเวลานานๆ จะส่งผลให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคหอบหืด โรคปอด และโรคหลอดเลือดและหัวใจเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วย และหลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่ายีนของคนเรายังสามารถวิเคราะห์ในเรื่องนี้ได้ด้วย ซึ่งยีนที่ทำหน้าที่ควบคุมปฏิกิริยาการอักเสบ และการต่อต้านอนุมูลอิสระของร่างกายเรานั้น จะส่งผลต่อความเสี่ยงในแต่ละบุคคล ที่จะเกิดอาการของระบบทางเดินหายใจ โรคหอบหืด และโรคภูมิแพ้ เมื่อได้รับมลพิษทางอากาศบนท้องถนน โดยมีงานวิจัยพบว่าเด็กที่ร่างกายมีกลไกการทำลายอนุมูลอิสระในร่างกายทำงานได้น้อย มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคหอบหืด และอาการของโรคภูมิแพ้เมื่อได้รับมลพิษจากควันไอเสียรถยนต์ด้วยค่ะ ยังไงถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับควันรถยนต์ก็หาแมสที่ป้องกันฝุ่นควันมาใส่ save ตัวเองกันด้วยนะคะ
เพราะชีวิตต้องไปต่อสุขภาพก็ต้องดีสำหรับใครที่ต้องเจอกับมลพิษแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมลองไปตรวจเช็คร่างกาย เพื่อป้องกันโรคร้ายที่จะเกิดขึ้นกันด้วยนะครับ ขอแนะนำนวัตกรรมการดูแลสุขภาพแบบใหม่ ที่ใช้การตรวจ ดี เอ็น เอ ช่วยค้นหาสาเหตุของอาการแพ้ต่างๆ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ลองไปใช้บริการกันดูนะครับ
Cool Clinic By หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณิน โดยอยากเป็นคนรู้ดีต้อง Geneus DNA รู้สุขภาพค้นพบพรสวรรค์จาก ดี เอ็น เอ ในน้ำลาย ง่ายๆ Cool Fahrenheit.